อยู่ดีๆได้ยินเสียง อย่างเงี้ยแก๊กแก๊ก แก๊ก แล้วก็หมุนไปเลยนะครับแก๊ก แก๊กหมุนเองนะ แล้วก็ ผมก็งง ไอช่อนครับไอช่อน ตัวกำลังงามนะครับ ไซส์นี้ไซส์งามนะ สองวันแล้วนะ ว่าจะไปแกงหอยกินดีกว่าเนาะ กุ้งก็ได้ พอประมาณนะมันไม่ค่อยเห็น แต่ผมว่ามันก็มีมีเยอะนะครับมีเยอะอยู่ ปลาซิว ตัวปลาเอฟเลย กุ้ง มีงานเพิ่มนะครับ แกะเม็ดพยุงเก็บนะกับกิจกรรมวันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เช้าวันใหม่นะครับกับเสียงประทัดไล่นก ก็อยู่ที่ สวนสัตว์นะครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ มาให้อาหารปลาวันนี้ ไม่ได้ปักเบ็ดไว้แต่ ผมเห็นเบ็ดคันนึงมันน่าจะมีเหยื่อเก่าอยู่นะครับมันดึงอยู่นั่นผมไม่รู้ว่ามันเป็นงูหรือมันเป็นปลา แต่ขอให้เป็นปลานะครับ ฝนก็ ตกเพิ่งหยุดนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาทำกิจกรรม สองสามอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้น ไอ้เบ็ดคันนี้ก่อน เมื่อวานมีคันเดียวนะครับ เนี่ยมัน เดี๋ยวนะ ไม่รู้มันอะไร ผมเมื่อวานผมเห็นปลามันกินนะนะแต่มันเหลือหรือไง ดึงดึงดึงไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันติดหรือเปล่านะครับ มันดึงอย่างเงี้ยนะเห็นไหม อุ้ยคัน จะหลุดจะจมเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือบัง ดึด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 โอ้โหปลาอะไร โอ้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ไอช่อนครับไอช่อน ตัวกำลังงามนะครับ ไซส์นี้ไซส์งามนะนี่ ไซส์งามอยู่นะครับตัวนี้ เก็บไว้ก่อน ผมลองดูที่ว่ามันมีคันอื่นอีกไหม เมื่อวานนี้ไม่ได้ มันเหยื่อมันเหลือนะผมว่า เดี๋ยวเอาไปขังไว้นะครับ ส่วนใหญ่ปลาที่ได้มันจะขังไว้ก่อนนะ ขังในกระชังไว้ถ้าเรา ไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารเราก็ค่อยมากินอ๋อน้ำ ไม่มีเหลือละน้ำมันลดหมดละ เบ็ดลอยหมดเลยนะครับ แต่การลอยของเบ็ดนี่คือ ปลากินเหยื่อหมดละ ฝั่งนู้นไม่มีนะฮะโอ้ดู ไผ่ปลามันเต็มเลย แต่กิจกรรมช่วงเช้านี้คงจะไม่พ้นกับ เนี่ยนะครับให้อาหารปลา แล้วก็ ให้อาหารปลาแล้วก็ว่าจะมาแกะแบตเตอรี่นะครับ ที่ว่าผมว่ามันเสียอยู่มันอาจจะซ่อมได้บ้าง แล้วก็มี ยกยกรอบลกใส่นะเอากุ้งเดี๋ยวกระชังสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยว ถ้าได้กุ้งเยอะ ผมจะลองเลี้ยงกุ้งดู กุ้งฝอยนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งเก็บปลาก่อน เก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ปลูกผักไว้นะ พวกผักกาดกวางตุ้งนะครับ ไปขอฟาร์มฟางเข้ามา ฟางที่เขาให้วัวนะครับ เดี๋ยวจะไปดู กุ้งก่อน ใส่รองเท้าบูทก่อนเนาะเดี๋ยว ผม รู้สึกว่า ความหวังมันพังทลายเกี่ยวกับไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยแบตมันเสียไม่รู้ว่าไอ้ charger มัน ทำให้ระบบไฟมันกลับขั้วหรือเปล่า แบตเลยชาร์จไม่เข้าหรือว่าแบตมันไม่ดีนะครับ โอ้น้ำแห้งแล้วนะครับ อันนี้มันคงไม่ต้องหวังกับมันละไอ้มุ้งเนี่ย เพราะว่า ไม่มีอะไรเลยมีแต่หอยนะ ไม่มีจริงๆแต่อันนี้ลองดู อันนี้นะฮะ ไอตัวนี้มันน่าจะได้กุ้งได้อะไรอยู่ถ้ามีนะครับ โอ้ยกุ้งเพียบครับกุ้งเพียบโอ้โหนะครับกุ้งเพียบกุ้งเพียบ กุ้งเพียบ นี่แหละความหวังของเราคือกุ้ง ปลาซิว ปลาซิวนี่ มันน้อยนะครับยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเทก่อนนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวลองมาเทนะครับ ดูกุ้งกัน หอยก็เยอะ หอยมันเยอะมากกว่านะครับ เพราะว่าหอยมันเป็น แหล่งมันเลยนะครับ หอยตรงเนี้ย หอยเชอรี่ หอยขม ผมดูนะ ปลาซิวก็พอมี แต่เราต้องคัดเอากุ้งก่อนเนาะ กุ้งกับปลาออกก่อน ต้องรีบเอาใส่น้ำ เดี๋ยวเขาตาย กุ้งก็ได้ พอประมาณนั้นมันเขาเห็น ครับ แต่ผมว่ามันก็มีมีเยอะนะครับ มีเยอะอยู่ ปลาซิว ตัวปลาเอฟเลยนะ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับกำลัง นี่ครับ แบตเตอรี่ นะ เดี๋ยวก่อน สิบสองโวลต์นะครับ ร้อยแอมป์ คือตอนนี้ แรกๆมัน ที่ซื้อมามันก็มีไฟอยู่นะครับ แต่พอเอา ตัวที่ผมบอกตัว charger มันเสียเนี่ย ผมทิ้งไว้ มันหลายวัน แต่แรงดันมันก็มีอยู่นะตอนแรกอะ่ะ แต่ตอนนี้ไฟมันตกเหลือแค่หกโวลต์นะ แต่ปกติมัน มันต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ผมก็เลยต้องงัดตัวนี้มันออกยากหน่อย เขาอาจจะเข้าใจว่าเป็นแบตแห้งแบตแห้งแต่จริงเป็นแบตน้ำนะครับ ต้องใช้ทั้งค้อนทั้งสิ่วงัดออกเลยนะ ค่อยๆงัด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 นะครับ เพื่อให้ เพื่อให้ฝานี้ออก เมื่อฝาที่มันออกได้ปุ๊บเห็นไหม มันจะเป็น รูสำหรับเติม น้ำกรดนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่า แบตมันเสื่อมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราทำสาวแบตได้นะคือเทพวกนี้ออกนะครับ เทพวกนี้ออก น้ำกรดเก่าน้ำกลั่นนะน้ำกรดน้ำกลั่นออก แล้วก็ น้ำร้อนต้ม ใส่แล้วน้ำกรดมาเติมนะครับ แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเออเนี่ยมัน น้ำกรดน้ำกัดมันยังไม่แห้งก็ยังเห็นแววแววแววน้ำอยู่นะมันยังไม่แห้งนะครับ แต่ผมกำลังสงสัยว่าทำไมมัน ถึงเสีย มันไม่น่าจะช็อตเซลนะอะไรเงี้ย กำลังดูอยู่ ตอนนี้คือผมจะรอ solar charger มาชาร์จอีกทีหนึ่ง วันนี้ถ้าไม่ผิดก็น่าจะมา ลองใช้ถ้ามีแดดนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ นะครับ ถ้ามีแดดฝนไม่ตกนะครับ ผมก็จะให้ โซล่าชาร์จเนี่ยมาชาร์จดูว่า ไฟมันเข้าไหม แต่ตอนนี้ มันดูเหมือนว่าแบตมันเสื่อมนะครับ ทั้งที่ซื้อมามันไม่ได้เสื่อม หรือมันทำให้ หรือว่าอุปกรณ์ของเราทำให้มันเสื่อม เดี๋ยวผมขอ ดูก่อน เช้านี้ก็ กิจกรรมยังไม่มีอะไรมากนะครับ คือให้อาหารปลาเสร็จไปละ ส่วนปลาที่ได้มานะครับ ทั้งสองสามวันนี้ยังไม่ได้ ฆ่าไม่ได้แกงเขาก็ใส่กระชังไว้แล้วนะครับ ให้อาหารกินด้วยนะ อย่างหนึ่งการป้องกันคือว่าถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะโดดออกก็แล้วไป ถ้าเขาไม่โดดออกเขาได้กิน อาหารกินอะไรอยู่ในนี้ไว้ก่อนเนี่ย ก็ดีนะ ช่วงนี้ฝนตกผมกลัวว่ามันจะออกไป ถ้าจะขยายพันธุ์ก็อยู่ในนี้นะครับ ส่วนหอยเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำนะ แช่ไว้เมื่อวาน เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำอีกรอบนึง ถ้า เย็นนี้จะแกงจะกินก็กินได้ แต่ถ้าไม่กินก็แช่ไว้ต่อวันพรุ่งนี้ก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ หรือมีคนมาขอก็จะให้นะครับ พอดีมันมีเรื่องเล่าที่ น่าระทึกนะครับ คืน น่าจะเป็นคืนวันที่ฝนตกหนักๆนะครับ ที่ว่าผมว่าผมจะมาทำ โซลาร์เซลล์นะ ตอนนั้นแบตยังไม่รู้ว่ามัน มันเสียหรือชุดชาร์จมันเสียนะ ผมอยู่นี่ถึงสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับ มืดไปหมดเลยนะ ในในห้องเนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่ ถึงข้างในนะครับ ก็คือจะเอาเครื่องมือเนี่ย ผมก็จะปรับที่ แรงดันมันไว้นะครับ แรงดัน แรงดันเพื่อ วัดไฟ แล้วก็วัดกระแส แล้วทีนี้ลืมทิ้งไว้นะครับ ลืมทิ้งไว้ เห็นไหมมันบิดยากนะ วัดกระแสทิ้งไว้ที่ ตรงขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็อยู่ข้างนอก แล้วก็ มาปักเบ็ด มาดูรอบๆนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ปิดมันไว้ ปกติถ้าไม่ได้ปิดไว้มันก็จะ ตัดเองนะครับ แต่ประมาณสักสองทุ่มเนี่ย ผมก็ เอาออกมานะ ผมก็ปิดไว้เรียบร้อยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ เก็บ คืออาจจะวัดอีกรอบนึงนะครับ วัดแบตว่ามันลดลงกว่าเดิมไหม แล้วข้างในมันก็มืดแล้ว อยู่ดีๆได้ยินเสียง อย่างเงี้ยแก๊กแก๊ก แก๊ก แล้วก็หมุนไปเลยนะครับแก๊ก แก๊กหมุนเองนะ แล้วก็ ผมก็งง แล้วได้ยินเสียงอ่ะสัญญาณของเครื่องมันดังปี๊ด แล้วไฟตรงนี้มันออก ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีไฟตั้งแต่ใช้มา มันมีไฟ ผมก็เลยมานั่งดูเฮ้ยใครมา ปรับตรงโอม ตัวไอ้เครื่องหมายตัวนี้นะ วัดค่าความต้านทานแล้วก็เสียงนะเสียงนี่ก็ดังเลย ทั้งที่ผมไม่ได้บิดจริงๆเลยนะเพราะว่าผมจะวัดแค่ กระแสกับแรงดันเท่านั้นเองแล้วก็ ปิดไว้แต่อันนี้ไม่ได้ปิด ไม่ได้บิดมาเลย ผมก็เฮ้ยไฟมันออกได้ไงแล้วมันเสียงดังได้ไงผมพยายามกดดูหลายรอบแล้วไฟมันจะออกไม่เคยรู้ว่ามีไฟ ผมพยายามกดอ๋อกดปุ่มนี้ค้างไว้ นะ จะมีไฟออกมาแล้วมันจะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับที่ผมมาเจอ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปปรับอะไรเนี่ย ไปเล่นอะไรหรือเปล่า เลยบอกไปอย่างนี้นะฮะ คือข่มไว้ก่อน นะ เดี๋ยวของจะเสียเอาผมบอกอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเป็นคนอื่นจะเป็นไงนะอยู่ตอนสองสามทุ่มมืดๆคนเดียวนะครับ แต่นี่คือได้ยินได้ยินชัดจริงๆเลยนะฮะ เพราะมันก็ค่อนข้างจะบิดยากอยู่แต่นี่คือ มันเกิดเมื่อคืนนั้นนะ ก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีคนมาเฝ้าบ้าน ให้ตอนเราไม่อยู่นะครับแต่ถ้าเราอยู่ก็อย่ามาเฝ้ากับเรานะเออ โอเคครับ เรื่องเล่าที่ระทึกนะฮะ อะไรยิกยัก เขียดกบ โอ้ดูใบใบสวยๆอันนี้ ใบพยุงนะครับ พยุงป่า พอดี ลมมัน พัดกิ่งหักไปแล้วนะครับหักไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผม มาเอาเมล็ดมันนะเต็มเลยมาเก็บนะครับ เดี๋ยวไปที่กระต๊อบหลังน้อยเอาไปเก็บไว้ก่อนเมล็ดมัน เผื่อว่า เอาไว้เพาะนะครับ ฝนตกน้ำถนนยังเละอยู่เลยนะครับทางด้านนี้ เอาดินมาลงไว้นะครับ ก็จะถมสระไอ้ลูกหน้าเนี่ยครึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอฝนมันซาก่อนนะ จะได้ปลูกสิ่งก่อสร้างตรงนี้ได้ทำบ้านทำอะไรเนาะ เอา ที่เขารื้อบ้านรื้ออะไรนะครับก็ให้ไปทิ้งเลยนะเพราะจะถมสระลูกนี้ ถมครึ่งหนึ่งครับปลาเยอะนะ แต่มันโลกอยู่ ยังทำอะไรกับมันไม่ได้ ได้แต่ นั่งมองและวางแผน ถ้ามันเกลี่ยทางอะไรได้ดีปุ๊บ รถจะเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยว่า ติดทาง เม็ดพยุง เยอะครับ จะได้มันเนาะ เก็บไว้พ่อปลูกขยายต่อ เมื่อกี้ผมก็มาอยู่ประมาณ สองสามกิ่งละ ก็นี่ ก็ใกล้หมดละเดี๋ยวเก็บ ไว้พ่อพันธุ์ โอ้ ก็ยังชั่วมีแดดนะคะ สาลูกเนี้ยเดี๋ยวก็ได้ถม นี่นะครับ เม็ดใช่น้อยเลย ดู เก็บไว้เก็บสะสมไว้เม็ดพยุง เดี๋ยวผมก็ใส่ถุงเอาไว้ เม็ดแห้งดีนะครับไอ้ที่ เขียวๆเนี่ยมันคือมันก็แก่แล้วนะมัน มันใกล้แก่แล้วเก็บได้เดี๋ยวจะแยกนะครับไอ้ส่วนเม็ดแห้งนี่เดี๋ยว ก็ใส่แยกอีกที่หนึ่งเนาะ มีงานเพิ่มนะครับ แกะเม็ดพยุงเก็บนะกับกิจกรรมวันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เก็บเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ที่บ้านก่อน โอ้ ตอนนี้ก็ประมาณยังไม่ถึงสี่โมงนะครับ มาแล้วนะ ดูท่าทางมืดมาละนะครับลมแรงลมเย็นสบายจริงๆแต่ก็ ฝนน่าจะหนัก เย็นนี้ก็ ไม่อยากจะไปตลาดเท่าไหร่นะครับ หอยนี่ก็แช่ไว้สองวันแล้วนะ ว่าจะไปแกงหอยกินดีกว่าเนาะ หอยขมนะครับ ก็อยู่แบบลูกทุ่งบ้านๆนะครับแช่ไว้สองวันแล้วก็คงจะต้องกินเนี่ย หอยเชอรี่ก็มีนะครับแต่ว่า อันนี้ จะต้องไปแกะเอาตาเอาเมามันออกแล้วก็จะแกงรวมไปเลยนะครับ ก็ พอได้พอได้นะ แกงได้กินได้สองมื้อนู่นนะ อืม เดี๋ยวไปแช่น้ำที่บ้านอีกทีนึง เดี๋ยวก็ ขากลับมาต้องเอาแบตมาติดนะครับ แล้วก็จะมาเทสตอนกลางคืนนะ ดูว่าถ้าฝนตกก็ไม่มานะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยว ช่วงประมาณห้าหกโมงก็จะเอาแบตมาลองนะครับ เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ มีแดดเดี๋ยวชุดโซลาร์เซลล์ไอตัว charger มันอะผมสั่งมาน่าจะมาถึงพรุ่งนี้ ก็จะได้มาชาร์จกับแบตเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรอเอาแบต ที่ร้านก่อน ให้ร้านเขาชาร์จไว้ให้นะฮะ จะได้มีความสว่างมั่งนะตอนนี้มืดตลอด โอเคนะครับ เดี๋ยวจะขอกลับเข้าบ้านก่อน แต่เมื่อกี้ก็ได้ เม็ดพยุงนะ ให้ดูก่อน แต่ยังเอากลับไม่ได้ มอไซค์มารถของมันเยอะ ถุงใหญ่ถุงเริ่มเลย แห้งๆอยู่ข้างล่าง เม็ดพยุงป่านะครับ เยอะมากนะ ไว้นะครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านก่อนนะครับ